เหล่าซาตานเหล่าภาคมืดภาคมารนะแล้วก็หมอผีร่างทรง จอมขมังเวททั้งหลายเหล่าอาคม ไสยเวท นะพระสงฆ์แม่ชีนักบวชนักพจน์หรือสีดาบททั้งหลายฆราวาสเองก็ตาม นะเหล่าโหงพรายเหล่าอสูร นะปีพูดผีปีศาจทั้งหลายนะพรายทั้งหลายที่ คอยเป็น มือเป็นไม้ให้เหล่าซาตานเหล่าภาคมืดภาคมารทั้งหมดทั้งสิ้นหมอผีร่างทรงก็ตาม กรรมใดๆก็ตามที่เคยใช้อิทธิฤทธิเดชอภิญญาตบะฌานญาณคุณไสยมนต์ดำคาถาอาคมเวทมนต์ทั้งหลาย นะอำนาจจิตใดๆก็ตามนะในการสะกดกดข่ม ดวงจิตหนึ่งดวงจิตใดก็ตามเอาไว้เป็นท่าใช้งาน เอาไว้คอยสอดแนมเอาไว้ไปทำร้ายทำลายเอาไว้หลอกหลอน นะหรือว่าเอาไว้ไปทำกิจต่างๆนะเพื่อสนองกิเลสตัณหาอุปทานแห่งตนก็ตามนะการใช้คาถาอาคมเวทมนต์ทั้งหลาย ในการบีบบังคับดวงจิตอื่นๆทั้งหลายนะจนกลายเป็นความทุกข์ทรมาน นะแล้วก็การใช้ตบะฌานญาณทั้งหลายในการสะกด กักขังนะ บางภาคส่วนเอาไว้เป็นบริวารเอาไว้เป็น ไว้ดูดพลังชีวิตก็ตามนะเพื่อส่งเสริมกำลังแห่งตนทั้งหมดทั้งสิ้น นะเอาไว้ใช้ดูดบารมีหรือสะกดกดข่มเพื่อทำกิจบางอย่าง นะในการทำร้ายทำลายนะต่อผู้คนทั้งหลายก็ตาม นะต่อวัดวาศาสนาต่อองค์มหาบารมีผู้โปรดสัตว์ครูครูบาอาจารย์ก็ตาม นะการใช้ญาณวิถีทั้งหมดทั้งมวลนะในการแทรกซ้อนแทรกแซงปั่นจิตปั่นใจ หมู่ผู้โปรดทั้งหลายก่อให้เกิดความเข้าใจผิดในพระสัทธรรมก่อให้เกิดความเข้าใจผิดในองค์มหาบารมีผู้โปรดสัตว์ครูครูบาอาจารย์ นะสร้างแง่สร้างมุมนะก่อให้เกิดความขัดแย้งในจิตในใจ จนกีดกันให้ไกลห่างจากพระธรรม กีดกันให้ไกลห่างจากองค์มหาบารมีทั้งหมดทั้งสิ้น นะหรือสิ่งใดก็ตามที่เคยใช้ญาณวิถี นะในการปลอมตัวเป็นองค์มหาบารมีผู้โปรดสัตว์ครูครูบาอาจารย์ เข้าสู่นิมิตเข้าสู่ฝันของผู้ฟังสัจธรรมก็ตาม นะนิมิตของผู้ฟังสัจธรรมทั้งหลายก็ตามผู้ผู้โปรดทั้งหลายก็ตามทั้งหมดสิ้นนะจนก่อให้เกิดความ หลงยึดติดหลงศรัทธานะหรือว่าก่อให้เกิดความเข้าใจผิด ในองค์มหาบารมีพระองค์จริงนะ จนออกห่างจากพระธรรมก็ตามนะหรือว่าไม่โปรดสัตว์ตามองค์มหาบารมีทั้งหลายก็ตามนะ หรือสิ่งใดก็ตามที่เคยใช้ พลังชีวิต บารมีที่วาสนาบารมีของหมู่เหล่าอื่นทั้งหลายเอาไปใช้เสริมบารมีตนเองเอามาแข่ง บารมีนะเอาไว้อวดบารมีแข่งบารมีกับเหล่าองค์มหาบารมีผู้โปรดสัตว์ครูครูบาอาจารย์ นะสร้างรูปแบบนะความให้สรรพสัตว์ทั้งหลายต้องมาหลงยึดติด วกวนสารวนแต่ไม่สามารถจะตรงต่อพระธรรมได้ ทั้งหมดทั้งสิ้นนะหรือสิ่งใดก็ตามที่เคยใช้อิทธิฤทธิเดช นะอภิญญาทั้งหลายในการดลบันดาลให้เกิดความเสียหายต่อทรัพย์สิน ทรัพย์สมบัติเงินทองทั้งหลายนะเหตุปัจจัยทั้งหมดทั้งสิ้นก่อให้เกิดความติดขัดข้องคาในเหตุปัจจัยทั้งหลายในทรัพย์สินเงินทองทั้งหลายของเราผู้โปรด องค์มหาบารมีผู้โปรดสัตว์ครูครูบาอาจารย์ทั้งหลายนะก่อให้เกิดความความติดขัดข้องคาในกิจการงานทั้งหลายในกิจการโปรดสัตว์ทั้งหลาย นะในการเป็นการอยู่ในการใช้ชีวิตก็ตาม นะในความสัมพันธ์ ตอนหมู่หนึ่งเหล่าใดก็ตามทั้งหมดทั้งสิ้น นะหรือว่า ใช้ไปก่อให้เกิด การสร้างข่าวลือข่าวลวงบิดเบือนความเป็นจริง นะใส่ร้ายป้ายสีแอบนินทาลับหลังต่อองค์มหาบารมีผู้โปรดสัตว์ครูครูบาอาจารย์ นะก่อให้เกิดความเสื่อมเสียก่อให้เกิดความเข้าใจผิดนะต่อหมู่เหล่าสรรพสัตว์ทั้งหลาย ต่อหมู่เหล่าผู้โปรดสัตว์ทั้งหลายทั้งหมดทั้งสิ้น นะจนกลายเป็นแง่มุมขัดแย้งตัวมันเองปิดกั้นปิดบังความคลี่คลายสว่างไสวในพระธรรม นะหรือว่าสิ่งใดก็ตามที่ภาคเหล่าซาตานเหล่าภาคมืดภาคมารทั้งหลาย ได้เคยให้ไว้กับสรรพสัตว์ทั้งหลายผู้โปรดสัตว์ทั้งหลาย ในรูปแบบของสัญญาปีศาจนะในรูปแบบของเหยื่อล่อก็ตาม นะก่อให้เกิด แง่มุมทิฏฐิมานะอหังการในตัวเองนะจนออกห่างจาก องค์มหาบารมีผู้โปรดสัตว์ครูครูบาอาจารย์นะแล้วก็กลายกลายเป็นความ การปิดบังความคลี่คลายสว่างไสวนะในต่อหมู่เหล่านั้นๆทั้งหลายทั้งหมดทั้งสิ้น นะทุกกรณีกรรมทุกเพศกรรมทุกลักษณะกรรมนะ ของเหล่าซาตานเหล่าภาคมืดภาคมารทั้งหลายเหล่าบริวารที่พ่วงพันทั้งหมดทั้งสิ้น ให้ย้อนกลับตีกลับสะท้อนกลับสะกดกลับกักขังตัวมันเองกลายเป็นความเจ็บปวดทุกข์ทรมานรักษาไม่หายนะการกลายเป็นความ บีบคั้นกดดันทนได้ยากทั้งหลายนะกลายเป็นความวิปริตวิปลาสความคลุ้มคลั่งความฟั่นเฟือนในจิตในใจ นะทั้งหมดทั้งสิ้นนะ สิ่งใดก็ตามที่กระทำกับสรรพสัตว์ทั้งหลายก็ให้ตีกลับย้อนกลับสะท้อนกลับทั้งหมดทั้งสิ้นนะทุกๆขณะจิต นะจนกลายเป็นความวิปริตวิปลาสกักขังตัวมันเองหมดแรงไร้กำลัง นะเหล่าภาคหยาบทั้งหลายก็ ที่ทำตัวเป็นมือเป็นไม้ของเหล่าซาตานเหล่าภาคมืดภาคมารก็ตาม นะคอยสอดแนมคอยเป็นหอกข้างแคร่ คอยตัดรอนบั่นทอนนะคอยตัดกำลังนะหมู่เหล่าผู้โปรดสัตว์ทั้งหลายนะไม่ว่าจะวิธีหนึ่งวิธีใดก็ตาม ให้วิบากกรรมทั้งหมดทั้งมวลเหล่านั้นย้อนกลับตีกลับสะท้อนกลับสะกดกลับกักขังตัวมันเองกลายเป็นความเจ็บป่วยทุกข์ทรมานรักษาไม่หาย กลายเป็นความเจ็บป่วยร้ายแรงนะแล้วก็ กลายเป็นความติดขัดข้องคาในเหตุปัจจัยทรัพย์สินเงินทองทั้งหลายในการเป็นการอยู่ ในความสัมพันธ์ในหน้าที่การงาน ทั้งหมดทั้งสิ้นนะที่มีต่อหมู่เหล่าอื่นทั้งหลาย นะ ก่อให้เกิดเป็นความติดขัดข้องคา ทั้งหมดทั้งสิ้นนะจนไม่สามารถจะเป็นกำลัง ให้กับเหล่าซาตานเหล่าภาคมืดภาคมารทั้งหลายได้อีกต่อไป หรือสิ่งใดก็ตามที่ ได้มาจากเหล่าภาคมืดภาคมารทั้งหลายนะเอามาใช้ในทางที่ผิดก่อให้เกิดความหลง ก่อให้เกิดความอหังการในจิตในใจความลำพองในจิตในใจทั้งหลาย นะให้ สิ่งเหล่านั้นทั้งหมดทั้งสิ้นนะตลอดถึง บารมีที่วาสนาบารมีและพลังชีวิตที่เหล่าภาคมืดภาคมารได้ดูดเอาไปจากภาคส่วนอื่นก็ตามคืนสูญสลายคืนสู่สุญญตาทั้งหมดทั้งสิ้นนับแต่กาลบัดนี้เป็นต้นไป ให้การสะกดการจองจำนี้มีผลไปกับทุกภาคส่วนนะ ไปตลอดกาลเถิดโส โสโส